ครับ ผมขอโทษนิดนึง ก่อนที่จะพูดถึงความต่างกันของ เวทนาเนี่ย จะเข้าใจได้ดีเนี่ยต้องพูดถึงกิจของจิตแต่ละดวงก่อน ผมข้ามลำดับไป นะครับ ผมอิงอาจารย์นั่นแหละเป็นหลักเมื่อกี้เรารู้แล้วว่า ทำไมถึงได้ชื่อว่าจักขุวิญญาณเป็นต้นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็เรามาพูดถึงกิจก่อนนะครับ ที่เหตุที่ต้องพูดถึงเนี่ยผมว่ามันสำคัญ นะครับ อย่างเมื่อกี้เราพูดถึงว่าเอาอย่างเรียงลำดับแล้วกันนะฮะอย่างจักขุวิญญาณเนี่ยเขาก็ทำกิจก็คือทัศนกิจก็คือเห็น นะครับ โสตวิญญาณก็ทำกิจก็คือ สวนากิจก็คือได้ยินนะครับ คานวิญญาณก็ทำ อะไรนะ คายนกิจ
กายนะ
สายนกิจเหรอ
กายนะ
คายนกิจ
กายนะ
ได้กลิ่นใช่ไหมครับชิวหาวิญญาณก็ทำสายนกิจก็คือรู้รส กายวิญญาณก็ทำ ผุสนกิจก็คือรับกระทบ อารมณ์ที่มาถึงตัวนะครับ แล้วก็สัมปติชนะก็ทำหน้าที่รับอารมณ์ต่อจากวิญญาณห้า ข้างต้นนะครับ ปัญหามันเกิดขึ้นนิดนึงว่า ทำไม ต้องมีจิตดวงนี้ทำหน้าที่สัมปติชนะรับอารมณ์ต่อจากวิญญาณห้าข้างต้นนะครับ ถ้าจะอธิบาย ไปก่อนว่า รับอารมณ์เพื่อประโยชน์แก่จิตดวงถัดไป ที่เกิดขึ้นมาเพราะอย่าลืมว่า จิตดวงถัดไปที่เกิดขึ้นมาคือสันติรณจิตนะครับก็คือทำหน้าที่พิจารณาอารมณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะตอบได้ว่า สัมปติชนะเนี่ยทำจิตดวงนี้ทำหน้าที่สัมปติชนะกิจเนี่ยเพื่อประโยชน์แก่สันตินะจิต นะครับจะได้พิจารณาอารมณ์ ทีนี้ เวลาสันตินะจิตเกิดขึ้นดับไปแล้วจะมีจิตอีกดวงหนึ่งเกิดขึ้นมาก็คือโวฏฐัพพนะ ก็คือทำหน้าที่ตัดสินอารมณ์นะครับถัดมาก็จะเป็น ชวนะไล่ไปในอารมณ์ ก่อนอื่นเนี่ยมันเกิดคำถามขึ้นมาเลยว่า ทำไมต้องมีสัมปติชนะรับอารมณ์ต่อจากจักขุวิญญาณ เป็นต้น ไม่มีไม่ได้เหรอ เจอคำถามนี้ไปงง ผมยังงงเลยทำไมต้องมีสัมปติชนะ ตอบได้สิ แต่ว่า เราเรียนมาตั้งนานนมแล้วเราก็ควรจะ ตอบได้สิว่าทำไมต้องมีสัมปติชนะจิต
เป็นจิตตนิยามได้ไหม โดยธรรมชาติ
จบ
<laughs> ตอบแบบ
ทำไมอยู่ใต้ตา
ไม่ได้ตอบแบบนั้นไม่ได้ตอบแบบนั้น
ไปไม่ถูกเลยถ้าจบเลย
อาจารย์เขาสามจิตสัญญาเขาเป็นมโนธาตุอาศัย
เราไม่ได้พูดถึงเราไม่ได้พูดถึงประเภทของจิตแต่เราสงสัย
หทัยวัตถุเกิดขึ้นมาเพื่อรับอารมณ์ใหม่
เราไม่ได้ถามตรงนั้น แต่เราถามว่าทำไมต้องมีจิตดวงนี้มันทำหน้าที่รับอารมณ์ต่อจากจักขุวิญญาณห้า ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ มันจะเป็นเหตุให้เราเข้าใจจิตดวงอื่นที่เกิดขึ้นถัดมานะครับ
จิตมันไม่ได้อาศัยหทัยวัตถุเกิดนะ
ไม่ใช่ประเด็นนั้น ประเด็นมันไม่เกี่ยวว่าอาศัยวัตถุไหนไม่ใช่อย่างนั้นแต่ทำไมว่ามีจิตดวงนี้เกิดขึ้นมารับอารมณ์ต่อจากวิญญาณห้าข้างต้น
ตอบไม่ตรงประเด็น
ใช่
<laughs> คือถามให้
ตีเลยว่าเสีย
ใช่ครับถูกต้อง
เพราะมันเร็ว เพราะมันยังต้องมีอะไรมาคั่น ไม่อย่างนั้นมันต่อไม่ได้ ได้ไหมคะอันนี้เดา
ถูกนิดถูกส่วนหนึ่ง ถูกส่วนหนึ่งครับ ส่วนเดียว นะ
ไม่ได้ยิน
ถูกส่วนหนึ่งไม่ใช่บอกไม่ถูกถูกส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง นะครับ
ตอบว่าอะไรคะอาจารย์ส่วนหนึ่ง
อาจารย์บอกว่าอย่าฟังอย่ารู้เลยเพราะว่าตอบไม่ถูก ลองตอบไหมครับ คนอื่นจะลองไหม คนที่เรียนมาเยอะๆแล้วครับน่าจะตอบคำถามนี้ได้
เยอะก็ได้ก็คิดเป็นอ่ะ
ท่านบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมาจุดเริ่มต้นก่อนนะครับจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยก็คือว่า จิตเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะรู้อารมณ์ไง เพื่อจะ รู้สึกในอารมณ์ ใช่ไหมครับแต่เราจะพบว่าการที่เราจะรู้สึกในอารมณ์นั้นได้เนี่ยมันต้องถึงจิตดวงไหนถึงจะรู้ในอารมณ์นั้นได้ ถ้าเราพูดถึงตรงชวนะอ้าว จำกัดแคบๆมาอีกใช่แล้วครับอยากได้ยินคำนี้การที่เราจะรู้สึกอย่างเวลาเราเห็นภาพเนี่ย เรารู้สึกว่าเราเห็นเนี่ยไม่ใช่ตรงจักขุวิญญาณเกิดขึ้นนะ เราจะรู้สึกเห็นต่อเมื่อชวนะเป็นไปใน แล่นไปในอารมณ์นั้นแล้วคือในรูปอารมณ์นั้นแล้วเราจึงรู้สึกเห็นได้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจิตเกิดขึ้นมาเนี่ยวัตถุประสงค์ที่เกิดจิตขึ้นไม่ใช่ว่า จิตเกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะให้เราคือจิตเกิดขึ้นมาเพื่อจะรู้อารมณ์นั้นรู้สึกในอารมณ์นั้น ใช่ไหมครับแต่มันมีข้อจำกัดบางอย่าง อย่างที่คุณป้าพูดแต่ถูกต้องแล้ว เพราะจิตแต่ละดวงเกิดขึ้นมามันมีอายุน้อย นะครับจริงๆแล้วว่าเขาจะทำกิจในการรู้อารมณ์นั้นก็คือรู้สึกในอารมณ์นั้นแต่ด้วยความที่จิตมันเกิดมันมีอายุสั้นเนี่ยมันเขาไม่สามารถทำกิจนั้นได้ ทัน มันก็เลยมีจิตอื่นๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ ต้องยกตัวอย่าง นะครับ อย่างจักขุวิญญาณเกิดขึ้นมาปุ๊บก็คือทำกิจก็คือเห็น ผมถึงบอกว่าตอนที่ทำกิจเห็นเนี่ยเราไม่รู้สึกเลยว่าเห็นเลยนะไม่รู้นะ ท่านถึงมีคำพูดบอกว่าจริงๆไอ้การเรียนเรื่องอเหตุกะวิบากเนี่ย เป็นเรื่องที่เข้าใจยากก็เหตุที่ว่าขนาดแค่ว่าจักขุวิญญาณเกิดขึ้นแล้วบอกว่า เรายังไม่รู้สึกเห็นเลยนะอย่างนี้ใครจะไปเข้าใจมาพูดกับผมผมก็ไม่เข้าใจ เพียงแต่ท่านบอกว่าจะรู้สึกเห็นได้ต่อเมื่อเป็นชวนะนะครับถึงต้องมาเริ่มต้นกันก่อนว่าจิตมันเกิดขึ้นมาเพื่อจะรู้อารมณ์ นะครับอย่างเวลาจักขุวิญญาณเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย ท่านบอกว่าเขาอ่ะจะทำหน้าที่จนกระทั่งถึงชวนะเลยนั่นแหละ แต่ด้วยความที่เขาอายุเขาสั้นไงครับเวลาเขาจักขุวิญญาณเกิดขึ้นเขาทำกิจได้อย่างเดียวเองแล้วก็ดับไปก็คือทำกิจก็คือเห็น นะฮะดับไปปุ๊บ เมื่อกี้บอกแล้วนะว่าจริงๆเราต้องการถึงชวนะคือต้องการเสพอารมณ์ต้องการรู้สึกในอารมณ์ใช่ไหมครับ จักขุวิญญาณเนี่ยยังไม่ทำกิจยังไงก็ดับไปก่อนก็เกิดสัมปติชนะ รับอารมณ์ต่อ จากจักขุวิญญาณ ตัวสัมปติชนะเองเนี่ย ถ้าจะมีเจตนาก็จะบอกก็จะ ไม่ใช่ว่าจะทำกิจแค่รับอารมณ์เฉยๆนะ เขาก็จะอยากไปถึงชวนะนั่นแหละแต่ด้วยความที่อายุน้อย สามารถทำกิจคือสัมปติชนะกิจได้เท่านั้นคือรับอารมณ์ต่อจากวิญญาณห้าได้เท่านั้นแล้วก็ดับไปก่อน ก็ต้องรอจิตดวงอื่นมาทำหน้าที่ต่อไปก็คือสันติรณะทำหน้าที่พิจารณาอารมณ์ที่สันติรณะรับไว้ จริงๆเหมือนมันก็เหมือนเดิมคำพูดเดิมก็คือว่าอายุน้อย เขาตั้งใจจะทำกิจมากกว่านั้นแต่ก็อายุน้อยก็ดับไปก่อนก็เลยต้องให้จิตดวงถัดไปทำหน้าที่อื่นต่อ ก็เลยมีโวทัพนะทำหน้าที่ตัดสินอารมณ์แล้วก็ชวนะแล่นไปในอารมณ์ นะครับนี่คือเหตุผลว่า ทำไมถึงต้องมีจิตดวงนี้ทำหน้าที่สัมปติชนะทำหน้าที่สันติรณะทำหน้าที่โวทัพนะ นะครับก็คือเพื่อประโยชน์แห่งชวนะนั่นเอง นะครับ แต่มีอันหนึ่งมีคนเคยถามอันนี้ต้องถามอาจารย์ธนพล ว่ามันตรงกันไหม นะครับ มีคนถามว่าเอ๊ะ ทำไมมันต้องมี มันต้องไล่มาเลยทำไมมันต้องมีสันติรณะพิจารณาอารมณ์นั่นแหละทำไมต้องมีโวทัพนะตัดสินคือเริ่มต้นคือทำไมต้องมีโวทัพนะตัดสินอารมณ์ ว่าดีไม่ดีล่ะ ในเมื่อเรารู้อารมณ์มาตั้งแต่ปัญจทวาราวัจนะจิตแล้ว ทำไมต้องมาตัดสินที่ว่าจะถือเอาหรือคือมันตัดสินอะไรกันแน่ ตัดสินที่จะถือเอาว่าอารมณ์นี้ดีถ้าอารมณ์นี้ดีก็คือเอาอารมณ์ไม่ดีไม่ดีก็ไม่เอาเหรอ มีคนถาม ต้องถามผู้รู้
ให้เกิดชวนะ
คือเท่าที่รู้ก็คือว่า มันชัดหรือไม่ชัดอารมณ์นั้นน่ะ ถ้ามันชัดก็จะเสพ จะแล่นไป ถ้ามันไม่ชัดมันก็จะทิ้ง มันก็จะเกิดแต่โวทัพนะ 2-3 วาระแล้วก็จบไป มันก็จะฟาวไปแบบนั้นเพราะนั้นก็เลยอยู่ในลักษณะตัดสินอย่างนั้น ใช่ไหมเท่าที่ผมรู้ไปเนี่ย
ก็คืออย่างที่อาจารย์ธนพลพูดถึงก็คือมันมีกรณีที่ตัดสินไม่ตัดสินไงแต่ผมสงสัยกรณีที่ตัดสินเนี่ยมันตัดสินอะไรกัน ใช่ไหมครับ
ชวนะแล่นไป
ตัดสินว่าจะแล่นไปไหมเพราะว่ามันชัดหรือไม่ชัดอารมณ์นั้นมีอายุพอเพียงไหมอะไรอย่างนี้อย่างนี้ไหม
มันมีความคิดย้อนกันไปไงว่าไอ้ที่ตัดสินเนี่ยมันก็ต้องมีการพิจารณาก็มีคำถามถัดมาว่ามาพิจารณาอะไร อย่างนี้อีกมีคนเคยถามไงว่าพิจารณาอะไร
อ๋อ พิจารณาอ๋อ
พิจารณาให้ชวนะแล่นไหม แล่นไม่แล่น
ไม่ใช่ครับมันจะแล่นไปด้วยวัฏปนากิจ
มันต้องโวทนะมันถึงแล่นมันเป็นอนันต์
เนี่ยเขามีคนถามอย่างนี้ครับอาจารย์ธนพล อะ
สันติรณะพิจารณา
พิจารณาอะไร ไต่สวนอารมณ์ไต่สวนอะไร
ไต่สวนว่ามันเป็นอะไร
คือเราอย่าไปแปลตรงตัวแบบชาวบ้านนะ มันเป็นศัพท์ของพุทธศาสนา
ครับ
ถ้าเราไปแปลแบบที่เราพระผู้พิพากษาไต่สวนอะไรนี่ยุ่งใหญ่เลย อย่าไปแปลแบบนั้น
ก็เรียกได้แต่ว่าไต่สวนโดยไม่ต้องมีพยาน <laughs> เหมือนกับขนาดนั้น
อย่าไป
คือถ้าที่ผมทราบเนี่ยนะครับก็คือ จักขุวิญญาณเนี่ยก็แค่รับภาพ ที่เห็นก็คือเห็นแต่เห็นก็คือรับภาพ นะรับภาพมาแล้วก็สั้นมากเป็นภาพนิ่งๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นสัมติชนะก็เกิดแล้วก็รับอารมณ์แล้วก็อายุสั้นมาก ก็รับแล้วก็หมดไปอีก สันตินะก็ต้อง พิจารณาอารมณ์หรือไต่สวนนั่นแหละนะไอการพิจารณาอารมณ์เนี่ยก็คือว่ามันคืออารมณ์อะไร เพื่อที่จะเสพต่อไปอันนี้ถ้าที่ผมรู้เป็นอย่างนี้นะอาจจะไม่ตรงทีเดียวหรือ
คือผมสงสัยที่ผมรู้มันผิดหรือเปล่าไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
นะฮะโอเคครับ
ต้องถามต้องให้คนยืนยันนะครับ คือปัญหามันเกิดขึ้นจริงๆว่าเอ๊ะ เมื่อกี้ผมโจทย์ที่ตั้งไว้ก่อนก็คือว่า จริงๆว่าจิตเกิดขึ้นมาเนี่ยประสงค์ที่จะเสพรสอารมณ์ไง การรู้สึกในอารมณ์นั้นรู้อารมณ์นั้นใช่ไหมครับแต่ด้วยความที่อายุสั้นมันทำอย่างนั้นไม่ได้ มันก็ปรากฏว่าไอ้กว่าที่จะชวนะเกิดขึ้นมารู้อารมณ์นั้นได้เนี่ยมันมีจิตเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นหลายดวง คือจิตตยามันเป็นอย่างนั้นก็คือมีจิตเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะรู้อารมณ์นั้นหลายดวงก็คือ ถ้าจะไล่ย้อนไปก็คือมีโวทัพนะมีสันติรณะมีสัมปติชนะนะครับปัญหามันเกิดขึ้นที่มีคนถามว่าเอ๊ะมันตัดสินอะไร มันพิจารณาอะไร มันรับอารมณ์อะไรนะครับอย่างมีคนถามว่าเอ๊ะมันตัดสินอะไรในเมื่อ มันไม่ใช่ตัดสินที่จะถืออารมณ์หรือไม่ถืออารมณ์หรอกเพราะว่ามันรู้อารมณ์ตั้งแต่ตัวปัญจทวาราวจนะแล้วนะครับ ผม เคยได้ยินมาว่า นะครับไม่รู้ว่าได้ยินผิดไหม อย่างที่บอกว่าจิตเกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเสพรสของอารมณ์เพื่อที่จะรู้อารมณ์ก็คือ ให้ชวนะแล่นไปในอารมณ์นั้นใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่า มันมีจิตเกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดชวนะเนี่ยสามดวงก็คือโวตปนะสันตินะสัมปติชนะ นะครับทำไมถึงได้ชื่ออย่างนั้น นะครับ ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันเหมือนเป็นคำแปลไปก่อน นะครับ ที่บอกว่าสัมปติชนะรับอารมณ์ สันติรณะพิจารณาอารมณ์ โวตปนะตัดสินอารมณ์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยท่านบอกว่า มันแปลว่า สัมปติชนะเป็นเหมือน รับอารมณ์ สันติรณะเป็นเหมือนพิจารณาอารมณ์ โวตปนะเป็นเหมือนตัดสินอารมณ์ นะครับ ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นท่านบอกว่าจริงๆแล้ว ตัว คำตอบหลักก็คือว่า อย่างเมื่อกี้บอกว่าคือต้องการให้ชนะและแปลอารมณ์ใช่ไหมครับท่านก็อุปมาเพื่อจะให้เราคือใช้ชื่อให้เหมือนกับความเป็นไปในทางโลกเพื่อจะให้ง่ายในการเข้าใจ นะครับการที่เรา จะตัดสินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับว่าจะแล่นไปในอารมณ์หรือไม่แล่นไปในอารมณ์เนี่ยนะครับการจะตัดสินได้มันต้องมีการพิจารณาก่อน ต้องมีการรับเรื่องก่อนถึงจะมีการพิจารณาได้ท่านก็เลยอุปมาเหมือนกับ การตัดสินคดีความใช่ไหมครับการที่จะตัดสินคดีความเนี่ยตัวลูกขุนเนี่ยต้องรับเรื่องมาก่อน รับเรื่องมาพิจารณาก่อนแล้วก็ส่งให้ผู้พิพากษาตัดสินคดีความ ท่านว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นที่แปลว่าคือเป็นเหมือนเท่านั้นเองจริงๆมันเป็นลำดับจิตที่เป็นไปก่อนหน้าที่จะเกิดชวนะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าผมฟังผิดไหมก็เลยไปถามผู้รู้
ผมรู้ก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่า
ครับ
ครับ
ถ้า
มีไว้เฉพาะคำบาลีแล้วเราเอามา ใช่อย่างนี้ไง
ผมถึงตั้งโจทย์ก่อนจริงๆแล้วจิตมันเกิดขึ้นมาเพื่อจะรู้อารมณ์ไงเพื่อจะรู้สึกในอารมณ์นั้นไงเพียงแต่ว่า ไม่ใช่เผอิญเพราะ แต่พอดีมันมีจิตที่มันเป็นไปก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะรู้สึกในอารมณ์นั้นได้ครับเพราะฉะนั้นไอ้จิตที่เป็นไปก่อนหน้านั้นเนี่ย ทำไมมันถึงได้ชื่ออย่างนั้นไง
คำบาลีก็ไม่มีมากไปกว่านี้ฮะอาจารย์
เขาเป็นคนละคำภาษาเขาไม่ได้
ไม่ฮะก็คืออันนี้ฮะคำบาลีก็คือสัมปติชนะ สันติรณะเนี่ยฮะตรงไปตรงมาแต่ก็ในแง่นี้ของอาจารย์โบก็น่าจะใช่
ผมก็เลยงง ครับผมก็เลยว่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่เสพอารมณ์จริงๆรู้อารมณ์จริงๆนะมันอยู่ที่ชวนะ ใช่ไหมฮะพอรับพอไหว พอขึ้นวิถีจริงๆเนี่ยจุดสำคัญอยู่ที่ตรงเนี้ย
ครับ
ว่าจะเสพอารมณ์ไหม ทีนี้ไอ้ก่อนที่ไปถึงขั้นตอนเนี้ยมันคือต้องมีกระบวนการที่ต้องเป็นไปในแต่ละจิต
อืม
สามจิตสี่จิตขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่
เราเห็น
ตั้งแต่จักขุวิญญาณเนี่ยก็จะต้องมีถึง3จิตไปถึงชวนะ ไอ้ตรงนี้แหละก็ที่ท่านถ้าจะพูดโดยหลักการนี้ก็ถูกผมคิดว่าไม่ผิดหรอกก็คือ เปรียบเหมือนกับรับอารมณ์เปรียบเหมือนกับ พิจารณาอารมณ์เปรียบเหมือนกับตัดสินอารมณ์นะฮะก็คือกิจของเขาเนี่ยก็คือมาทำโดยหน้าที่ของเขาอย่างนี้แหละคือเปรียบเหมือนเนี่ยก็เพื่อจะอธิบายให้เข้าใจว่ามันคือมีขั้นตอน ที่จริงแล้วมันอาจจะรวดเดียว ลักษณะ
ลักษณะที่จิตมันต่างกันไงจิตมันเกิดขึ้นมันไม่เหมือนจิตดวงอื่นที่ทำกิจต่างกันไง
ครับ ใช่ นะฮะก็น่าจะไม่ผิดหรอกฮะอย่างนี้น่าจะไม่ผิด
พูดให้ฟังเฉยๆครับเก็บไว้พิจารณาแล้วกัน
น่าจะไม่ผิดนะครับ
<laughs> สงสัยส่วนตัวเลยถามตรงข้างหน้าเลย นะครับ
โอเคครับ
เป็นปกติของจิตอะ ก็เป็นอย่างนี้อย่ามาถามว่าทำไมสมติชนะเกิดต่อจากจักขุวิญญาณอย่างเงี้ยถามไม่ได้
ไม่
คือถามได้แต่ตอบไม่ได้ไง
คือถ้าเราพูดว่านิยามเนี่ยมันคือจบเลย <laughs> คือพูดว่านิยามหรือนิยมเนี่ยนะฮะ มันก็คือมันเป็นอย่างนั้นเองมันเป็นปรากฏการณ์ ไม่มีใครไปสั่งมันไม่มีใครไปเป็นไม่มีใครไปบอกว่าเธอจะต้องเป็นสันติรณะจะต้องเป็นสัมปติชนะนะเพราะฉะนั้นมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนั้นเหมือนกับ พีชนิยามใช่ไหมฮะพีชนิยามหรือพืชนิยามเนี่ยมันก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดแก่พืช ว่าอะไรอะดอกทานตะวันก็หันตามพระอาทิตย์อย่างเนี้ยใครจะไปบอกได้ว่าสาเหตุคืออะไรใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีบอกว่าเป็นนิยามขึ้นมามีตั้ง5อย่างเนี่ย
ครับ
ก็คือว่าจบตรงนั้นคือหมายความว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างนั้นจิตก็เหมือนกันเราเรียกว่าจิตนิยามก็คือเป็นปรากฏการณ์ของจิตที่เขาจะเกิดขึ้นอย่างนั้น แต่โดยหลักการก็คือว่าเพราะอะไรล่ะก็คือเพื่อที่จะเสพอารมณ์นั่นแหละ นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง มีกระบวนการที่ให้รู้ว่าอารมณ์นั้นนะมันมีกำลังหรือไม่มีกำลัง ถ้ามันไม่มีกำลังมันจะสั้นมาก มันเสพไปแค่เจ้าหน้าแค่ดวงสองดวงแล้วมันก็จะจบเขาก็ไม่มีการที่จะไปถึงขนาดที่จะไปแล่นไปในอารมณ์นั้นมันก็จะจบโดยที่เป็นโวทัพนะอยู่ 2-3 ขนาดแล้วก็จบไปอันนี้เป็นจิตนิยามแต่เราเอาอันนี้มาอธิบายกันไม่ได้เพราะถ้าเอาจิตนิยามมาอธิบายมันคือจบแล้วหมายถึงว่า กำปั้นทุบดินแล้วคือไม่มีอธิบายต่อมันเป็นปรากฏการณ์นั่นเองอย่าไปยุ่งมันเลยอย่างนั้นใช่ไหมแต่ที่เราพูดกันคือมันต้องพยายามให้รู้ว่าให้เข้าใจกันถ้ามีฎีกาเนี่ยพระฎีกาจารย์ก็อธิบายเราก็จะได้เข้าใจมากขึ้น แต่ผมคิดว่าไม่ผิดแล้วที่อาจารย์โบพูดก็เป็นอย่างนี้มันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นแล้วก็ ท่านก็ต้องแยกแยะให้เห็นว่าเอานี่แหละกิจอันนี้กิจอันนี้กิจอันนี้ เป็นอย่างนี้ อาจารย์ยุพารออยู่นะฮะนะครับ
นะครับทีนี้พอดีพูดถึงกิจเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพอดี เดี๋ยวพูดนิดนึงผมชอบเดินตามท่านก็คือว่าที่เราเข้าใจแล้วว่าเหตุผลว่าทำไม สมติชนะต้องเกิดขึ้นก็คือเพื่อประโยชน์แก่สันตินะพิจารณาอารมณ์ถ้าเกิดว่าไม่มีการรับอารมณ์มาก่อนเนี่ยก็ไม่อาจจะพิจารณาอารมณ์นั้นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการพิจารณาอารมณ์เนี่ยก็เพื่อประโยชน์การตัดสินอารมณ์แล้วก็ชาวนะก็แล่นไปในอารมณ์นะครับส่วนตถารมณะเนี่ยท่านไม่ได้พูดถึงเพราะว่าจริงๆ ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของจิตเกิดขึ้นมาเพื่อจะให้ เกิดหน่วงอารมณ์ไม่ใช่อย่างนั้นเพียงแต่ว่าด้วยความที่อายุของอารมณ์ยังเหลืออยู่ ด้วยความที่เรายังคุ้นเราส่วนมากเราคุ้นเคยในกามาวจรธรรมมันก็เลยเกิดตถารมณะขึ้นมานะครับแต่วัตถุประสงค์หลักก็คือชวนะนี้แหละนะครับแต่แล้วท่านก็พูดย้อนกลับไปอีกว่าเมื่อเรารู้ว่าจริงๆล่ะเราต้องการเสพรสอารมณ์ตรงชวนะนั้น มันก็ต้องมีจิตเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเพื่อตัดสินเพื่อให้ ชวนะคือตัดสินให้ชวนะแล่นไปในอารมณ์ ก็เลยต้องมีโวฏฐัพพนะ การที่จะมีโวฏฐัพพนะได้มันก็ต้องมีการพิจารณาก่อนคือมีสันติรณะ การพิจารณาได้ก็ต้องมีการรับอารมณ์ก่อน ก็คือสันติรณะ
เอาละสัง
ได้สัมปติชนะอย่างนี้เป็นต้น
เอาอุเบกขาเลยมันทำไมเป็นอุเบกขา
นะครับ
อธิบายเลย
เดี๋ยวเพิ่งครับแป๊บหนึ่งผมกำลังนึกเรื่องอื่นอยู่ว่า
อย่านึกเดี๋ยวมันไปอื่น
โอเคเอาไอ้นี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมลืม
อยากรู้
ผมเลยลืมที่ผมจะพูดเลย แต่แล้วเมื่อเรารู้กิจของจิตแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาพูดถึงเวทนาแล้ว เวทนาเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกนั่นแหละในเมื่อว่าเป็นกุศลวิบากนะครับอารมณ์นี้มันก็ต้องเป็นอิทธารมณ์แน่นอนเพราะมันต้องเหมาะกับกุศลวิบากนั้นใช่ไหมครับ เมื่อเหมาะกันเนี่ยก็คืออารมณ์เป็นอิทธารมณ์ เวทนาที่เหมาะกับอิทธารมณ์เนี่ยมันก็ต้องเป็นโสมนัส โดยหลักการใหญ่ๆต้องเป็นอย่างนั้นเพียงแต่ว่าไอ้พวกอเหตุกจิตเนี่ยมันบางดวงเนี่ยมันจะมีเหตุขัดข้องบางอย่าง นะครับเริ่มเลย นะครับ เริ่มเลยกำลังนึกอยู่ว่า พอดีมันมีความเป็นไปต่างกันกำลังนึกอยู่อ่ะเริ่มเลยก็ได้ว่า อย่างจักขุวิญญาณเนี่ยนะครับ อย่างจักขุวิญญาณเป็นต้นเนี่ยทำไมถามว่าจักขุวิญญาณเนี่ยทำไมมีเวทนาเป็นอุเบกขาเท่านั้นล่ะในเมื่ออารมณ์เป็นอิทธารมณ์เพราะว่าอะไรเพราะว่า อย่าง ในจิตดวงอื่นนะครับเราจะพบว่า ในจิตดวงอื่นอย่าง มันไม่ถึงอยู่ดีนะ กำลังนึกอยู่
ข้ามไปก่อนแล้วก็ไปย้อน
คือบางทีมันต้องเทียบกันนะครับ อย่าง ที่เราเรียนมาแล้วอ่ะอย่างมหาวิบากคือจะพูดให้เห็นภาพไง อย่างมหาวิบากใช่ไหมครับเราจะพบว่ามหาวิบากบางดวงเนี่ยมีเวทนาเป็นโสมนัส บางดวงมีเวทนาเป็นอุเบกขา ถ้าเราถามเหตุผลว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีเวทนาเป็นโสมนัสอีกดวงหนึ่งมีเวทนาเป็นอุเบกขาก็ตอบว่าอารมณ์มันต่างกันไง อารมณ์นั้นเป็นอติอิทธารมณ์ ก็มีเวทนาเป็นโสมนัสอารมณ์เป็นอนิจเป็นอิทธมัชฌตารมณ์ก็มีเวทนาเป็นอุเบกขาแต่ถามว่าไอ้จักขุวิญญาณที่เกิดขึ้นแก่เราเนี่ย มันมีอารมณ์ที่เป็นอติอิทธารมณ์ได้ไหมก็ได้ ถ้าเกิดมีอารมณ์เป็นอติอิทธารมณ์อารมณ์ที่ดียิ่งเวทนาที่ควรมันก็ควรจะเป็นโสมนัสเวทนา แต่ว่าทำไมมันหยุดอยู่แค่อุเบกขาเวทนาเล่า เพราะยังไงอารมณ์มันต้องคล้อยตามวิบากใช่ไหมล่ะครับ ก็มีคำตอบว่ามันจริงๆมันก็จะมีเวทนาเป็นโสมนัสนั่นแหละเพียงแต่ขัดข้องด้วยเหตุบางอย่าง เหตุบางอย่างในที่นี้ก็คือว่าการที่เราจะรู้ รูปารมณ์นั้นได้เนี่ย อารมณ์ ต้องมาถึงคลองประสาท ใช่ไหมครับก็คือต้องมาพูดง่ายๆคือต้องมากระทบจักขุวิญญาณไอ้จักขุประสาท ตัวอารมณ์นั้นเนี่ย ก็คือวรรณะคือสีถามว่าสีเนี่ยมันคืออะไรมันคืออุปาทายรูป ที่อาศัยที่มหาภูตรูปมันไม่ใช่ตัวมหาภูตรูป นะครับก็คือพูดง่ายๆสรุปก็คือมันเป็นอุปทายรูปเพราะมันอาศัยมหาภูตรูปเกิดขึ้น ไอ้ตัววรรณะเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วมาถึงคลองทวารคือมาสู่ในท่านเล็กเล็กไปก่อนนะ คือมากระทบจริงๆไม่ใช่กระทบเป็นเหมือนกระทบ คือมาอยู่ในระยะที่ เกิดปฏิกิริยากันนะท่านว่าอย่างนั้นก็คือมาถึง จักขุประสาทมากระทบจักขุประสาทตัวจักขุประสาทเองเนี่ย มันก็เป็นอุปทายรูป เพราะผมบอกแล้วว่าทำไมถึงรู้ว่า